สวัสดีจ้าพี่น้องหมุนป่าเก็บเห็ดหูหนู <laughs> ฝนตกพี่น้อง ตอนออกมาฝนบ่ตกเด้มันมาฮอดป่าแล้วฝน ตกลงเลยวันนี้แหมก็มาพ้อตอนนี้พอดีเลยนี่ อืม ฟ้าวเก็บเนาะพี่น้อง ฝนตกแม่จ้ะ อืม ก็ว่าที่แรกกันออกมาก็ว่าฝนสิบ่ตก อันแห้งปานนี้เนาะ มันแห้งขึ้นแห้งขึ้นวันนี้แหม อืม กำลังออกนะ เห็ดหูหนู <laughs> ฝนตกใส่ดึงเด้งดึงเด้ง ฝนตกใส่ดิ้งเด้งดิ้งเด้งมาเด้อจ้ะเก็บเห็ดหูหนูนำกันจ้ะ เก็บเห็ดหูหนูตากฝน <laughs> ย่างออกมาแล้วว่าสิบ่ตกแห้งปานนี้ ที่แรกก็เป็นครึมๆ มันย่างออกมา ตกแห้งขึ้นแห้งขึ้น บ่กลับตัว <laughs> ได้มาฮอดแล้วเด้ <laughs> ใครอยู่บ่หนาวพี่น้องจ้ะ อากาศธรรมดาฝนตกนะ บ่หนาวบ่หนาวบ่ร้อนพอดี อืม พึ่งไว้ ตกดีให้ฝนก็เลยเห็นบ้านเฮาดำนาได้หมดแล้วเนี่ย <laughs> ปานยามดำนาประเทศไทยอะโลด <laughs> ต้นไม้ก็เจ้าตัดลงนี่ นะพี่น้อง ง่าไม้ก็ออก เปียกเลย กล้องก็เลย งามงามแหม่พี่น้องจ้ะ <laughs> กำลังออกเนาะ เบิ่งฟังนั่น เก็บตื้มกันไป <laughs> มึงละดอกสองดอก <laughs> มึงงานี่ ฝนตก ดิ้งดึงดิ้งดึง <laughs> ตกดีให้ฝนก็เลย ตก บาแต่ละมือสองมือก็ตก งานน้อยๆนี่เด้ อืม โอ้ยไปพี่น้องย่างออกไปพูดละบาดนี้ไปต่อหาเบิ่ง ทางใหม่เนาะจ้ะฝนตกคัก สิย่างออกไปนะ คน มังขอนนี่นะพี่น้อง งาใหม่ นอนอยู่ดิน คนมักออกมันจั่งซี้แหละมันซุ่มดี งาม ออกอัน กระโดดเลยเด้เนี่ยดอกใหญ่นี่เนาะ นั่นน่ะ แต่ดอกใหญ่ๆ หมดแล้วบ่ยัง ตื่มกันไป หนาวมือย่างมาตั้งไกล เดินมาตั้งไกล <laughs> พอ ซุ่มดีขนาดเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งแล้วมื้อนี้เบิ่งแล้วอากาศมื้อนี้ตกเบิดมื้อ บ่มีหยุดฝนมื้อนี้ เบิ่งอากาศแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องจ๋า ตกก็ตกโลดเนาะเฮาก็บ่ได้อยู่เบิดมื้อดอก <laughs> ตกเบิดมื้อพุ่นนะอากาศมื้อนี้ เด็กน้อยมัน ฝนตกเขาก็ยังมาหายางอยู่เนาะ พาหมามาหายาง ดีอีกอย่างหนึ่งฝนตกอันที่สิมาเก็บเห็ดหูหนูมันนิ่มดีบ่ได้แข็งเก่งเด้ง ตกแห้งแห้งขึ้นแห้งขึ้น <laughs> โอ้ยก็บ่อยู่บ่เซาเนาะเงือเจ้าของพี่น้องลางเที่ยก็เลย ฝนตกปานใดก็ยังบ่เมียยัง บินหน้าเสยอยู่ <laughs> เว้าก็เว้าเด้อพี่น้องข้อยมักเข้าป่าอีหลีเด้ตั้งแต่เว้าก็ข้อยก็เว้าหลายเทื่อแล้วล่ะวะ ตั้งแต่บ่เฮ็ด YouTube ข้อยก็เข้าป่า มักหาเก็บจั่งซี้ล่ะ หาเก็บเห็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้หยังก็เข้าแต่ขอให้ได้เข้าป่า โอ้ยได้ย่าง ตื่มกันไป เห็ดหมอกซึนหมอกกอกแม่แก๊กอยู่หุ่น พุ่นนะแม่นไปเบิดนี่แต่เห็ดหมอกพี่น้อง นี่ป้าน นี่แต่ปลาเห็ดหมอก บ่เก็บดอก หลายคักเห็ดหมอกนี่ ออกอยู่สุแก่สุหมอง ต้นนี้ ซึนมอกกอกแก๊กอยู่นี่ฝนตกใส่ <laughs> สมว่าเก็บเห็ดตากฝนครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ก้อยกับบ่อยู่บ่เศร้าเว้าแล้วก็เว้าอีก อันสิเว้าอัน อันนึงสิฟังพี่น้องจ้ะ มี เอฟ ซี คนหนึ่งคนแคมคอมเมนต์มาเนาะ ตอนนั้นเขาว่าทั้งหนาวทั้งหิมะตก <laughs> หนาวก็หนาวซะเนาะ ในคลิปนั้นเขาเขียนนั่น ถ่ายคลิปลงไปเนาะเพิ่นละว่าเพิ่นละคอมเมนต์มา เอฟ ซี ว่า หนาวก็ต้องอดต้องทนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เจ้าอยากได้คลิป <laughs> ก็ต้องอดต้องทนทั้งได้เฮ็ดพร้อมได้คลิปพร้อมว่าซั่นข้อยเลยเอาคำนั้นมาคิด นอนคิดอยู่แหมเออมันแม่นความเพิ่นเด้ว่าเนาะคั่นดอก เออแม่นความเพิ่นอีหลีเด้ว่า หนาวก็ต้องอดต้องทน ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งคลิปว่าซั่นเพิ่นว่าแหมข้อยเลยเอาคำนั้นมาคิด เป็น คำบอกของเพิ่นอ้าแม่นอีหลีเนาะว่า หนาวก็ต้องอดต้องทน <laughs> แม่นอีหลีก็เอามาคิดเท่าซุมื้อนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เว้าสู่ฟังจ้ะ ย่างต่อ เก็บปื้มกันไปพี่น้องอืม มันก็อยากจะสั่นแล้วเด้บัดนี้ จะเก็บอยู่ไส เห็ดอยู่ไสกล้องอยู่ไสบัดที่นี้ <laughs> นี่ตื้มกัน ฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้น <laughs> คุณนะพี่น้องเห็นน้ำบ่คุณนะขอถ่ายไปไกลๆให้เบิ่งจ้ะ เห็นบ่ต้นนั่นพี่น้องจ้ะคุณนะ นะมันเปียกเนาะแล้วฝนตกใส่คุณนะ อืม เห็นบ่จ้ะนะ เก็บ หนาวก็ต้องอดต้องทน ได้เฮ็ดอยากได้คลิปคือเพิ่นว่านั่นแหละ <laughs> คำนี้อยู่ในใจก็ตลอดได้อพี่น้องเว้าแล้วก็ยังบ่จบ <laughs> อืม เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็คือสิบ่สู้บ่หมุนคือข่อยคักหรอกเนาะเฮ็ด YouTube นี่เนาะ อืม ข่อยก็มาสู้คักสู้แน่แต่พี่น้องจ้า <laughs> นึกเจ้าของหลาย ฝนตกฟ้าฮ้องหิมะลงก็บ่อยู่บ่เซา โอ้ย ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเอ้ยจะมันนานฮอดเวลาได้ไปเก็บเห็ดพู้นเด้ จะเป็นนานเบิดเวลาพู้นน่ะจมอยู่หม้องเฮ็ดเวียก ฝนก็บ่หยุดบ่เซาล่ะโอ้ย ได้มาแล้วก็หาเก็บรถเนาะพี่น้อง <laughs> กั้งร่มเอา กั้งร่มเอา แล้วเบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้องจ้ะ มันก็ยังบ่ทันได้เน่าได้เสาเนาะเห็ดนะพุ่นนะ เห็ดอันอิหยังก็เห็ดหมอกกินได้คือกันเด้อพี่น้องแต่ว่าเขาก็บ่เก็บดอก ทายสู่เบิ่งจ้ะเห็ดหมอกกินได้คือกันจ้ะ หาเก็บเห็ดอันนั่นบัดนี้ เก็บเห็ดหูหนู ฝนตกก็บุยลุยลุย <laughs> ฝนตกก็ลุยหา เก็บไป เติมกัน เห็นน้ำบ่พี่น้องอันนี้ งานน่ะนะเห็นบ่พี่น้องอันนี้งาน เก็บเห็ดหูหนูอันฝนตกนี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ดีอีกอย่างหนึ่งอันเห็ดบ่ได้แห้ง <laughs> เห็ดออก นุ่มๆ ดีอีกอย่างหนึ่งเก็บเห็ดหูหนูนะอันยามฝนตกนะ เห็ดบ่แห้งเห็ดนุ่ม อือ วานมีแตะก่อยอยู่ในป่านี่ ฝรั่งพามันมามาย่างเล่น โอ้ยใจมันตกเบิดมือพุ่นละมื้อนี้ ตกเบิดมือละฝนมื้อนี้พี่น้องเห็นนำบ่พุ่นนะ นะ นะ เห็นนำบ่จ้ะ ตกเบิดมือฝนก็เลยโอ้เขาก็ แข้งฝนเจ็บคือกันแล้ววะ อืม โอ้ย บ่เคยเห็นอันบ่เคยว่ามื้อใดสิบ่ตกฝนนี่บ้าได้แต่ละมื้อสองมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนั้น อืม ดอกเห็ด บาได้เทื่อละมื้อสองมื้อก็มาตก มื้อนี้รู้สึกว่า ตก แฮงกว่าเก่าเดะเอ้ยแฮงกว่าซุมื้อ อืม แต่ข้อยก็มาหาเก็บคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ว่า เห็ดหูหนูก็ เริ่มออกแล้วเนาะ คันเบิดยามเพิ่นแล้วก็ไปหาเก็บแล้วมันก็ ก็สิเน่าสิหยังซี้นะก็สิ บ่คือจั่งเพิ่นออกใหม่ใหม่จั่งซี้มันสดดี เก็บไปผึ่งไว้ อืม อืม นี่เด้ ข้างใต้นี่เด้ อืม ตกโลด ข้อยบ่ย้านดอกฝน อยู่ใต้ฟ้าจะไปกลัวอะไรกับฝนเพิ่นว่า เนาะ เก็บเห็ดไป เห็ดไปเรื่อยๆ อืม นั่นเด้ เนี่ยงามคือหยังนี่พุ่น หมดแล้วมั้งอืม ย่างเบิ่งพุ่นพุ่น ย่างไปนำกันพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเบิ่งขอนนี่พี่น้องจ๋า อืม เด้อพี่น้องเก็บผลเอ็นเห็ดตากฝนนำกันจ้ะ อืม พุ่นนะ ดอกใหญ่ๆ ขอนนี้เพิ่นนอนอยู่กับขี้ดินเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามานั่นรับชม รับฟัง Melly Happy เก็บเห็ด <laughs> เข้ามา รับชมรับฟังจนจบคลิป ขอบคุณไว้ก่อน <laughs> ค่ะเพิ่นเบิ่ง บ่จบคลิปเพิ่นสิ บ่ได้ยิน จักสิเว้าหยังเนาะพี่น้อง แต่คำว่าขอบคุณน่ะเนาะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี Melly Happy กลับไปประเทศไทยปีหน้าน่ะ อัน มาเอาเด้อเห็ดหูหนูไปกินผู้ใดเป็น เอฟ ซี ได้เป็น เอฟ ซี เมลี่ มาเอาเห็ดหูหนูไปกินถ้ากลับเมืองไทยจ้ะ <laughs> เห็ดหูหนู ต่างประเทศเห็ดหูหนูเยอรมันพี่น้องเอาไปซิมกัน ว่าสิเป็นจั่งใดรสชาติแตกต่างกับเห็ดหูหนูบ้านเฮาบ่ <laughs> อืม กินแซ่บคือกันละวะกับบ้านเฮาก็แซ่บอยู่แต่บ้านบ้านเฮาส่วนมากเขาเจ้าสิปลูกเนาะไปหาเก็บเอาสิแบบสิก็สิมีหน่อยนี่เนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาเนี่ยสิออกธรรมชาติจังสิเนาะ งาม อืม เก็บเห็ดแข่งกันกับฝน ที่แรกก็อันลงค่อยปล่อยๆนี่ก็ว่าเออเศร้าหยุดไปแล้วพะนะ ก็เลยมา มาแล้วก็แห้งขึ้นแห้งขึ้นฮอดป่าแล้วเขาก็เลยโอ๊ย ได้มาแล้วหั่นดอก เก็บโลดหั่นดอก พี่น้อง ป่าก็ได้พุ่นย่างลงพุ่นพ่อก็สิเปิดให้เบิ่งพี่น้องจ้าพุ่นนะ อืม อืมถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งนะพุ่นนะคลองน้ำพุ่นนะ พุ่นนะจักเพิ่นไหลไปไสบ่พุ่น ฝนก็ตก ตกแห้งขึ้นแห้งขึ้น เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนูตากฝนนำกันจ้า ไปย่างต่อจ้า บ่มีเลยพี่น้องป่านี่ ย่างมาตั้งไกล <laughs> ย่างต่อ <laughs> อืม เก็บต้นนี้ก็ออกไปแล้วนะ ตึงตึง <laughs> เปียกคักแล้วอืมนะ เราก็เว้าเนาะฝรั่งเขาเจ้าบ่รู้จักเดะลางคนน่ะผู้เขาเจ้าบ่ศึกษาเห็ดอีหลีเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าเห็ดหยังกินได้เห็ดหยังกินบ่ได้เด้พี่น้องจ๋าบ่ต้องเว้าเด้ ฝรั่งผู้ลางคนเขาเจ้าก็ศึกษาเขาเจ้าก็หาเก็บเฮ็ด YouTube คือกันล่ะกับไทเฮากับคนไทยเฮาคือกัน จุ่มบ้านข้อยอยู่คือกันเขาเจ้าก็เฮ็ดเก็บเห็ดลง YouTube คือกัน เขาเจ้าก็ศึกษาเห็ด อืม ผู้เขาเจ้าบ่ศึกษาเขาเจ้าก็บ่รู้เด้ว่าเห็ดกินได้กินบ่ได้ เจ้าก็มาถามเก็บเห็ดอิหยังหั้นน่ะเพิ่นว่า คือสิเบิดคักแล้วล่ะบัดนี้เนาะ ป่านี่ ฝนตกพี่น้องจ๋า ป่า ป่าหน้าหนาว <laughs> ฝนตกไปละออกไปละพี่น้องจ้า หนาวแล้วออกไปแล้วจ้า เฮ้ยกำลังสิออกย่างเมียพี่น้องถุงมือก็ถอดแล้ว เก็บเป็น ของใส่ถุงแล้วอือ ก็แล้วมาเห็นคอนนี่อีก เก็บตัวเนาะเลี้ยวเข้ามาแอกเข้ามาอีกวะนี่แหม ถุงมือก็ได้ถอดแล้ว ฝนก็แห้งตก เดี๋ยวเขามาเห็นกันเลยเก็บนะได้หลายเติบพี่น้องพุ่นนะ พอละ ได้หลายเติบ ฝนก็แห้งตกไปแล้วพี่น้อง พออีกแล้วเด้ พี่น้องว่าสิโง่ขึ้นเมียแล้วล่ะ ฝนก็ตกเปียกหมดแล้วล่ะ <laughs> เปียกหมดแล้ว ออก โอ้ย เอามือเศร้าหาเอา <laughs> มันหก ข้านขามไปวิตน้ำฟังนั้น มือก็สิแข็งแล้วพี่น้อง ปากดูดแล้วก็หนาวดิเนาะพี่น้องพุ่นนะมีแต่ดอกน้อยๆพุ่นปล่อยเพิ่นไว้ก่อน ดอกน้อยๆ วางนั่งนี่เห็นอันยืนเว้ากับฝรั่งเพิ่นถามว่า เจ้าเก็บเห็ดอีหยังเพิ่นว่า <laughs> เขาเจ้าบ่รู้เนาะ เจ้าเก็บเห็ดอีหยังหั่นน่ะแม่นอีหยัง <laughs> บ่รู้ เก็บดอกนี้ก็สิออกไปแล้วพี่น้อง อือ ยังต้น เปียกหมดแล้ว เนี่ย เก็บต้นนี้ก็ไปละ งามก็พี่น้องถ่ายให้เบิ่งก่อน ขอเก็บภาพจากภาพก่อนพี่น้องจ้า คลิปสุดท้ายที่เขาเก็บนะพี่น้องเพราะว่าเขาสิบ่เก็บอีกแล้วว่าซั่นเขามาพ้ออีกแล้วพี่น้อง ขอปิดท้าย กับเห็ดอัน มอนอบเด้อพี่น้อง มาได้พ้อแล้วนะก็เก็บแล้วเนาะ เพราะว่ามันคลิปสุดท้ายสิบ่มีอีกแล้วล่ะว่าซั่น อืม สิบ่พ้ออีกหรอกพ่นนะ พุ่นนะ งาม อืม เก็บเห็ดหูหนูปิด ท้ายด้วย เห็ดอันม่อนอบเด้อพี่น้องจ้า <laughs> เพราะว่าเขาสิบ่ได้เก็บอีก ยังใหม่ๆดีๆอยู่งามๆอยู่ไหม นี่เห็ดคือเห็ดตรงฝนบ้านเฮาอีหลีล่ะพี่น้อง อ่ะ ปิด ท้าย คลิป เห็ดมอนอบได้หลายเติบพี่น้องจ้ะ ได้หลายเติบขอยว่าสิบ่เก็บอีกแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ ย่างมาพอจังใดเขาก็เลยเก็บเออเก็บซะเนาะ ได้พอแล้วเอาไปนึ่ง จิ้มแจ่วกินพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาเบิ่งจนจบคลิปขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง